สวัสดีครับ พบกับพุทธคุณพระเครื่องกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็วันนี้มาพบกับทุกท่านด้วยพระสมเด็จของหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ก็อันนี้เป็นพระสมเด็จหลังตรายางนะครับของหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค ปี 2515 นะครับ ก็ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะครับเนาะ ส่วนด้านหลังนะครับก็สัญลักษณ์ของสมเด็จรุ่นนี้ก็คือ ตรายางนะครับ แต่ว่าองค์นี้อาจจะ มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับเนาะงานปั๊มตราอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ก็จะเป็นตราสี ม่วงๆนะครับสีม่วงๆเดี๋ยวผมชี้ให้ดูนะครับเนาะ ตรงขอบๆเนี่ยก็จะเห็นได้ชัดอยู่นะครับแต่ว่า ส่วนข้างในเนี่ย ที่เป็นตัวหนังสือก็จะเลือนลางไปแล้วนะครับไม่ได้เลือนลางอาจจะ ไม่ชัดนะครับสำหรับองค์นี้นะครับ นี่เป็นขอบด้านนอกนะครับนี่เป็นขอบด้านในนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเขียนถ้าเป็นชัดๆก็จะเขียนว่าที่ระลึกนะครับที่ระลึก แล้วก็ตรงด้านล่างนี่จะเขียนว่า หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ เขียนติดกันเลยนะครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับข้างบนเขียนว่าที่ระลึกนะครับ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยถ้าชัดๆก็จะมี พระพุทธรูปอยู่นะครับพระพุทธรูป นั่งขัดสมาธิปางสมาธิอยู่นะครับแล้วก็อยู่ในซุ้มระฆังนะครับนะซุ้มระฆัง สีของตรายางนี่ก็จะออกสีม่วงๆนะครับออกสีม่วงๆหน่อยนะครับ อาจจะไม่น้ำเงินตรงนี้ก็ยัง ออกยังเห็นได้ว่าเป็นสีม่วงๆอยู่นะครับเนาะ ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะครับ ก็ตามประวัติแล้วเนี่ยองค์นี้ก็คือ เป็น สมเด็จนะครับปี 2015 นะครับเนาะอันนี้เป็นพิมพ์ฐานเรียบนะครับลืมบอกทุกท่านนะโทษนะพิมพ์ฐานร่องนะครับ ฐานร่องนะครับ ตรงนี้ฐานร่องนะครับเนาะ นะครับ จะอีกมีอีกพิมพ์หนึ่งก็เขาเรียกว่าพิมพ์ฐานเรียบนะครับตรงนี้จะไม่มีร่องนะครับเนาะ อันนี้เป็น ตรงนี้เป็นพิมพ์ฐานร่องนะครับก็จะเห็นได้ชัดว่า มีร่องอยู่นะครับ แต่เป็นฐานเรียบก็จะ ก็เรียบไปตามนี้นะครับมีอยู่2พิมพ์นะครับ ปี 2015 นะครับ3ชั้นเหมือนกันนะครับ ชั้นของฐานนี่ก็จะฐานที่1ฐานที่2ฐานที่3นะครับเนาะแต่ว่าถ้าเป็นฐานเรียบนี่ก็จะไม่มีร่องแบบนี้นะครับ จำนวนทั้งหมดนะครับในการ สร้างพระรุ่นนี้ก็คือ 8,000 องค์นะครับ 8,000 องค์นะครับ ตามประวัติแล้วก็มีการปลุกเสก2ครั้งด้วยกันนะครับครั้งแรกเนี่ย หลวงพ่อพรหมปลุกเสกปี 2515 นะครับ แล้วก็ครั้งที่2นะครับ มีการนำเข้าพิธี ปลุกเสกเมื่อวันที่5พฤษภาคมเมื่อวันที่5นะครับ ขออภัยครับปลุกเสกนะครับเมื่อปีพ.ศ. 2516 นะครับ1ปีถัดมานั่นเองนะครับ แต่ว่าเป็นการปลุกเสกในพิธีเสาห้านะครับเนาะ นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้ มีการนำมาใส่ลังไม้นะครับใส่ลังไม้ฉำฉานะครับตามประวัติเขาบอกว่า เป็นลังไม้ฉำฉานะครับเน้นย้ำว่าลังไม้ฉำฉานะครับเนาะ แล้วก็เอาออกให้บูชา อีกครั้งหนึ่งนะครับในปี 2518 นะครับซึ่งเข้าใจว่าน่าจะเป็น ปีที่หลังจากหลวงพ่อพรหม ละสังขารหรือว่ามรณภาพเรียบร้อยไปแล้วนะครับ ที่เน้นย้ำว่าเป็นลังไม้ฉำฉาเพราะว่าอะไรเพราะว่า จะได้เป็นที่รู้กันว่า พระ รุ่นนี้เนี่ยจะมีคราบที่ค่อนข้างจะเป็น คราบปลวกนะครับถ้าเป็นบางองค์นี่ก็จะเห็นว่ามี เป็นคราบดินคราบปลวกติดอยู่นะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าอยู่ในลังไม้ฉำฉานั่นเองนะครับ ไม้ฉำฉาก็คือไม้ ถ้าเป็นอีกชื่อนึงก็ไม้จามจุรีนะครับเนาะไม้จามจุรีก็จะเป็นเนื้อขาวๆนะครับ ถ้าเป็นทางภาคเหนือก็เรียกว่าฉำฉาหรือว่า ถ้าเป็นแถวๆทาง เชียงรายก็ไม้โกโกนะครับไม้โกโกต้นโกโก ฉำฉาจามจุรีนะครับเนาะอันชื่อเดียวกันนะครับ ก็ลักษณะของการ ของพระก็จะเป็น แบบนี้นะครับเนาะไม่ค่อยจะ เรียบตึงเท่าไหร่นะครับลักษณะของผิว เขาบอกว่า เป็นพิมพ์เดียวกันกับพิมพ์ปืนแตกนะครับเนาะอันนี้เป็นพิมพ์ต้นแบบนะครับ พิมพ์หลังตรายางที่เป็นต้นแบบนะครับ ส่วนปืนแตกเนี่ยใช้พิมพ์เดียวกันนะครับแม่พิมพ์เดียวกันด้านหน้านะครับแต่ว่า เขาบอกว่ากด2ครั้งนะครับปืนแตกก็เลยจะค่อนข้างจะ เรียบเนียนกว่านะไม่ค่อยขรุขระกว่านี้นะครับแล้วก็ มี น้ำมันตังอิ้วด้วยนะครับชุดปืนแตกนะครับ นั้นก็จะมีความออกสีเหลืองกว่านะครับแล้วก็ผิวเนี่ยก็จะสวยงามกว่า หลังตรายางนะครับ ส่วนขอบซุ้มตรงนี้ก็จะออกคล้ายๆกับทาง ห้ามหาเมตตานะครับเนาะ หนาๆแบบนี้นะครับแต่ว่าถ้าห้ามหาเมตตาเนี่ยก็จะมี ขีดตรงนี้นะครับตรงใต้ซุ้มนี้นะครับเนาะแล้วก็ พระกันหรือว่าหูของพระพุทธเจ้าเนี่ยก็จะค่อนข้างชัดนะครับสำหรับห้ามหาเมตตาแต่ว่า ถ้าเป็นหลังตายางก็จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ เกศก็จะ เข้าใจว่าน่าจะเล็กกว่าห้ามหาเมตตานะครับ องค์นี้ก็จะเนื้อค่อนข้าง ปรินิดนึงนะครับน่าจะเป็น ธรรมชาติของพระชุดนี้นะครับด้านข้างก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ การตัดการอะไรก็เทคโนโลยีอาจจะยังไม่ เหมือน ปัจจุบันนะครับเนาะพระสมเด็จที่เขาทำในยุคปัจจุบันนี้ก็จะค่อนข้างจะ เรียบนะแต่นี่ก็ เรียกว่าเป็น ธรรมชาติแล้วก็เสน่ห์ของพระ ยุคนี้นะครับเนาะยุคปี 2515 16 อะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะ โดยเฉพาะของหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ ค่อนข้างมีเสน่ห์นะครับ ขรุขระบ้างนะครับแต่ว่าพุทธคุณก็ เต็มเปี่ยมเหมือนเดิมนะครับเนาะ ครับก็ ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะออกจะแอนๆหน่อยนะครับตรงนี้ ด้านข้างนะครับ ก็ทั้งหมด 8,000 องค์นะครับเนาะที่เขา ตามประวัติจัดสร้างมาค่อนข้างจะ สับสนกันนะครับกับองค์ที่เป็น ปืนแตกนะครับเขาว่ากันอย่างว่าอย่างนั้นนะครับเนาะ หลังตายางเนี่ยก็จะ มีตายางแต่เขาบอกว่าบางองค์ก็ไม่มีนะครับไม่มีตายางอาจจะเป็นเพราะว่า อยู่ในกล่องลังหรือเปล่านะครับเนาะอยู่ในกล่องไม้ ลังฉำฉาแล้วก็อาจจะไม่ได้ประทับตานะครับอาจจะมีตกหล่นไปบ้างนะครับ ก็เป็นไปได้นะครับทีนี้ก็เลย ค่อนข้างจะสับสนกันนะระหว่าง หลังตายางกับปืนแตกนะครับ แต่ว่าที่แน่ๆปืนแตกเนี่ยเรียบเนียนกว่านะครับเนื้อผิวนี่จะ สวยกว่านะครับมีความ เรียบละเอียดกว่านะครับแต่ว่าถ้าเป็นหลังตายางก็จะเป็นแบบนี้นะครับมีความแตกมีรอยขรุขระมีรอยปลวกนะครับอันนี้เป็นธรรมชาติของหลังตรายางนะครับ ทั้งฐานร่องฐานเรียบนะครับ เหมือนกันนะครับลักษณะก็จะขรุขระแบบนี้นะครับเนาะ ธรรมชาติของพระรุ่นนี้นะครับเป็นเสน่ห์ไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็วันนี้ก็คงจะได้เวลาประมาณนี้นะครับเนาะมาทักทายทุกท่าน ด้วยพระสมเด็จหลวงพ่อพรหมหลังตายางปี 2015 นะครับ พอหอมปากหอมคอหายคิดถึงกันนะครับเนาะ ก็เอาไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวมา พบกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวหาพระดีๆมาให้ทุกท่านได้ชมอีกครั้งหนึ่งก็ เรียนเชิญติดตามช่องไว้นะครับเนาะเผื่อผมมีอะไรมา นำเสนอให้ทุกท่านได้ชมกันอีกนะครับก็วันนี้ก็ ขออนุญาตลาไปด้วยสมเด็จ หลังตายางหลวงพ่อพรหมองค์นี้นะครับเนาะก็ขออาราธนา บารมีหลวงพ่อพรหมนะครับ ปกปักรักษาคุ้มครองทุกท่านนะครับแล้วก็ครอบครัวของท่านด้วยนะครับ ให้มีความสุขความเจริญแคล้วคลาดปลอดภัยจาก ภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะครับทำมาค้าขึ้น คิดหวังสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปด้วยชอบประกอบไปด้วยธรรมก็ ขอให้สำเร็จทุกประการนะครับ ขอให้มีความสุขร่ำรวยเฮงๆกันทุกท่านทุกคนนะครับผม ครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ